ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จิ๊บมาในลุคเผยผิวขาวกระจ่างใสอมชมพู ดูเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ บอกเลยว่ามั่นใจสุดๆ อยากโชว์ผิวแบบไม่ต้องซ่อนหน้าอย่างนี้ แค่มีเคล็ดลับดีๆเองค่ะ จิ๊บตื่นเต้นอยากบอกเพื่อนๆแล้วอะไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นขอบอกเลยว่าจิ๊บแบบเป็นคนที่เคยมีปัญหาผิวหนักมากเลยนะคะ นั่นก็คือปัญหาสิว ซึ่งเพื่อนๆที่มหาลัยนะคะ ก็จะทราบดีเลยว่าจิ๊บเนี่ยเคยมีปัญหาแพ้หนักมากเลยค่ะ อยู่ดีๆก็เป็นสิวแบบทั้งหน้าเลย เป็นแบบทุกอนูเลยนะคะ ก็เลยรักษาสิวแบบอย่างโหดมากเลยค่ะ ก็คือรักษาทุกวิถีทางให้หน้าเราหายจากการเป็นสิวนะคะ หลังจากที่จิ๊บผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายในการรักษาสิวมาได้นะคะเพื่อนๆ จิ๊บก็เจอกับปัญหาอันยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาของรอยแดงแล้วก็รอยดำจากสิวนั่นเองนะคะ ซึ่งจิ๊บเนี่ยก็พยายามจะสรรหา whitening ต่างๆนานามาใช้ในการลดเลือนจุดด่างดำนะคะ ซึ่งจิ๊บก็ไปเจอตัวนี้เลยค่ะ เป็น whitening ที่ ราคาน่ารักมากๆ แล้วก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นั่นก็คือ Pond's White Beauty นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาบอกว่า pond's เนี่ยนะคะ ก็เป็นครีมตัวเดียวที่ผสานมัลติวิตามินทั้งสามชนิดนะคะ นั่นก็คือวิตามิน บี สาม วิตามิน ซี แล้วก็วิตามิน อี ค่ะ วิตามิน บี สาม นะคะ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ป้องกันให้ผิวเนี่ยไม่กลับมาคล้ำอีกนะคะ แล้วก็วิตามิน ซี ค่ะ ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอมชมพูนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มด้วย แล้วก็สุดท้ายนะคะ คือวิตามิน อี เป็นเกราะป้องกันผิว แล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยค่ะ ดีมากเลยนะคะที่ pond's เนี่ยเขามีครบทั้งสามวิตามินเลยนะคะ ที่สำคัญคือเข้มข้นมากๆเลยค่ะ pond's นะคะเขาก็มีสองครีมให้เลือกนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากขาวอมชมพูแบบไหนนะคะ ซองส้มราคา สิบห้า บาท เนื้อครีมกันแดด สามสิบ เท่า ผิวขาวฉ่ำเด้งอมชมพู เหมาะกับผิวแห้งถึงผิวผสมค่ะ เนื้อครีมเกลี่ยง่ายได้ลุคฉ่ำๆแต่ว่าไม่มันนะคะ ซองชมพูราคา สิบสอง บาท เนื้อครีม matte คุมมัน สิบสอง ชั่วโมง ผิวขาว matte เป๊ะเหมาะกับผิวมันและผิวผสม เนื้อครีมเข้มข้นแต่ว่าไม่ทำให้รู้สึกหนักเลยค่ะ หลังทาจะรู้สึกว่าผิว matte วันนี้จิ๊บต้องการความฉ่ำเด้งแล้วก็กันแดดนะคะ เลยใช้ตัวนี้เลยค่ะ ซองส้ม อย่างที่บอกเลยนะคะว่าซองส้มเนี่ยพอทาไปแล้วจะรู้สึกว่า มันไม่หนักหน้าเลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ อีกอย่างคือให้ลุคที่ดูฉ่ำ dewy skin มากๆเลยค่ะ จิ๊บใช้แทน makeup base ไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ จิ๊บก็แค่ลงคอนซีลเลอร์เฉพาะจุดค่ะ เพื่อปกปิดริ้วรอยต่างๆ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ก็ได้ลุคผิวฉ่ำเด้งขาวอมชมพูดูมีสุขภาพดีแล้วค่ะ แค่นี้ก็ไม่จำเป็นต้องซ่อนหน้าอีกแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Pond's Flawless White นะคะ จิ๊บแนะนำให้ลองใช้ Pond's White Beauty ดูค่ะ ซึ่ง Pond's White Beauty นี่นะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่ที่เขาปรับปรุงมาแล้วนะคะ
ทำให้ผิวขาวกระจ่างใส ลดเลือนจุดด่างดำได้เร็วขึ้นค่ะ
แบบซองนี้มีขายในเซเว่นนะคะสำหรับน้องๆในวัยเรียนเนี่ยก็สามารถหาซื้อมาลองใช้ได้ค่ะสำหรับลุคนี้นะคะจิ๊บได้ inspiration มาจากพี่ไอซ์ปรีชญาใน ที วี ซี นะคะ เพื่อนๆได้ดูกันหรือยังคะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูนะคะ อย่าลืมไปดูกันนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะคะ วันนี้จิ๊บลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามจิ๊บด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย